บทที่สิบบทส่วนมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมยังพระควาสเกสุวิหารติกาปิระวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาพิขูสังเคนะสัตทิงปัญจมตเตหิพิขูสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัศหิจะโลกาธาตุหิเทวตาเยปูเยนะสันนิปติตาโหติพระควันตังทัศนายาพิขูสังคันจะอัทโขจตุนังสุทธาวาสกายิการนางเทวานางเอตัสโหศีอยังโขพระควาสเกสุวิหารติกาปิระวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาพิขูสังเคนะสัตทิงปัญจมาเตหิ พิขูสเตหิสเพเหวะอราหันเตหิตทัศหิจ่โลกาถาตุหิเทวตาเยคูเยนะสันนิปติตาโหติพระวันตังทัศนายาพิขูสังคันจะยันนูณะมายมปีเยนะพระวาเตนุปัสสังกะเมยามะอุปัสสังกะมิตาวาพระขวะโตสันติเกปเกกคาถาพาเสยยามาติอัตโขตาเทวตาเสยยะถาปีนามพาพระละวาปุริโสสัมมันทิัทงวาพระหังภาษาเลยยาภาษาทิังวาพระหังสัมมินเชยยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตระหิตาพระขวะโตปุระโตปาตุระหังสุ อัถโขตาเทวตาพระขวันตังอภิวาเทตวาเอกามันตัง bon อัถถ oh. ังสูเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาพระขวัตโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีมหาสมโยปวานนสมินเทวกายาสมาคตาอาคตมหาอิมังธรรมะสมยังทัติตาเยวะอปราชิตาสังคติอัถโขอปปราเทวตาพระขวัตโตสันติเกอิมังคาถังอภาสสิตตละพิขโวสมาถังสูจิตตังอัตโนอุชุกะกังสูสาราถีวเนตานิคะ เถตวาอินทาริยานีรขันติปันธิตาติอัโคอปาราเทวตาพระขาวโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีเฉตวาขีรังเฉตวว่าปรีคังอินทักีรังโอหัจจะมเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจัคขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัโคอปาราเทวตาพระขาวโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิีเยเกจิพุทธังสารนังคตาเสนาเตคามิสันติอปายะภูมิงปหายะมนุสังเทหังเทวกายางปริทุเรสันติติ อธโขภาควาพิขุอามันเตสรเยภูเยนะพิขเวทัสสสุโลกะธาตูสุเทวตาสันนิปฏิตาหนติตถาคตังคัสนายพิขุสังคัญจะเยปิเตพิขเวไอเหสุงอติตามัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิพระขวันตานังเอตัดปละมาเยวะเทวตาสันนิปฏิตาไอเหสุงเสยยะถาปิมายหังเอตัดละขเยปิเตพิขเวพระวิสันติอนาคตามัฏานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิพระขวันตานังเอตัดปละมาเยวะเทวตาสันนิปฏิตาพระวิสันติเสยยะถาปิมายหังเอตัจิิิกสามดละขมานิ กิตตยิสามิพิกเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิพิกเวเทวกายานังนามานิตังสุนาตุสาธุกังมณสิกโลธาพาสิตสามีติเอวัมพันเตติโขเตพิขูพระควตโตปัจัตโสสูงพระควาเอตัโวจะสิโลกะมนุกัสสามิยัตถภูมาติตตัทสิตาเยสิตาชีลิคัขพลังปะหิตตตาสมาหิตาปุถุสีหาวาสารีนาโลมะังสาพิสัมพุโนโอทาตมานาสาสุทธาวิปัสสนามนาวิราภิโยปัญจสเตยัตวาวะเนกาปิระวัทเวตโตอมันตยิสัทธาสาวกเเกสาสเนระเต เทวกายะอภิกันตาเตวิชานาถพิขโวเตจะาอาตบประมะกะลุงสุตวาพุทธศาสาสนางเตสัมปาตูละหุยานางอมนุษานะทศนังอเปเกสตามัทขุงสหสัรสหัสังอฐสัตตลิงสตังเอเกสหัสานางอมนุษานะ มัททส่งอเปเกนันตมัททขงทิสาสภาภูตาอหุตจัสรพังอภิญญายักษววกิตวานะจักรคูมาตโตอมตจยิสัทธาสาวกเเกสานระเตเทวักายาอภิกันตาเตวิชานาถาพิคโวเยวหังกิตายิสามิกิราหิอนุปุปโสสัตตสหสสาวะยะขาภูมากับีระวัตวาอิทิมันโตชุติมันโตวันละวันโตยัสสิโนโมทมนาอภิกรรมูพิคุณังสมิติงวนังฉะสหสสาเหมาวตายะขานันตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันละวันโตยัสสิโนโมทมนาอภิกรรมูพิคุณังสมิติิิงงววนนนนนัสสสสาาาาาครตตหขโ อิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสัสสีโนโมทัมานาอภิการมูพิคุณังสมิตริงวันังอิเจเตโสรัสสหัสายะขานานตตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสัสสีโนโมทัมานาอภิการมูพิคุณังสมิตริงวันังเวสามิตาปัญจสตายะขานานตตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสัสสีโนโมทัมานาอภิการมูพิคุณังสมิตริงวันังกุมพิโลราชาคหิโกเวปุรัสสานิเวสนังคริโยนังสตาสหัสสังยะขานังปยิรูปัสติกุมพิโลราชาคหิโก

โมทมานาอภิกามุงพิกุณังสมิติงวนางอุตตะลันจัดที่สังราชาคุเวโรตปัสสาสติยขานังอธิปติมหาราชายัสสสิโสกุตตปิตาสะพาหะวอินทานามามหาธละอิทิมันโตชุติมันโตวนนาวันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกามุงพิกุณังสมิติงวนางปุริมะที่สังทัตตะรัตโถทักขิเนนะวิรุณหะโกปัจฉิเมนะวิรูวิรูปักโขคุเวโรอุตตะลังที่สั่งจัตตาโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัตทันรับ มานาอัฐังสุวเนกาปิระวัทเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจานิการสถามายากูเตนทูเวเตนทูวิภูจาวิภูโตสหจันทนโนกามเสเศจะจกกินนุคันทุนิคันธุจักปัดปนาโทโอปะมัญโยจะเทวสุโตจะมาตริจิตตเสโนจักคันธโพนโลราชาชโนสะโพอาคูปัญจติโสเจวติมพลรูสุริยะวัชสาเอเตจันเยจราชโนคันธภาสหราชุพิโมทมานาอภิกมรมูพิคุณังสมิติงว่านังอัฐาคูนาภาษานาคาเวสาราสหตจักรกามภะัสตลาอาคูปายาคาสหยาติพิ ยามุนาทัตตะัฐาจะอาคูนาคายัสสัิโนเอาวันโนมหานาโคศปะคัสสมิติงมะนางเยนะคะราเชสหะสารันติทิพาทิชาปกิวิสุทธจักขูเวหายัสสาเตวันะมัชปตาจิตลาสุปนาอิติเตสานามังอภายยันตานาคาราชานมาสีสุปนาโตเขมามกาสีพุทโสันนาหิวจาหิอุปะวะยันตานาคาสุปนาสารนักังสุพุทังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาพาตโลวาสวเสเต อิทธิมันโตยัสสติโนกาลกัญชามหาพิสมาอัศวาฐานะเวคสา,าเวปจิตติสุจิตติจับปหาราโทนมุจีสหสตันจับผลิตปุตานังสะเพเวโลจนามกาสันนหิตวาพระลิงเสนางราหุภัทามุปาขมุงสมาโยธานิพัฒนเตพิคุนังสม,มิตติว่านางอาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวาโยตถาขมุงว,วาลูนาวาลูนาเทวาโสมุจายสสา,า,าสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทอาคูเทวายัสสติโน ทศเสตทศธากายาสเพนนานัตตวันนิโนอิทิมนโตชุติมันโตวันนวันโตยะสตสิโนโมทมนาอภิกรรมูพิคุณางสมิติงวนางเวณทูจเทวาสหะริจะอสมาจัตุเวยมาจันทสุปัณิสาเทวาจันทมาคูปุรคกิตาสุริยัสุปัณิสาเทวาสุริยมาคูปุรคกิตา นักขัตตานิปุลคิตวะอาคูมันทวะลาหกาวัสุนังวัสโวเสตโศสัะโกปาคาปุรินทัโททเสเตทัากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสินโนโมทมานาอภิกรรมุงพิกุนังสมิติงวันังอถาคูสหภูเทวาชละมัคคิสิขาริวะอริทกาจะโลชาจะอุมาภูผานิพาสิโนวัลุนาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนจิกาสุเรยะลุจีราอาคูอาคูวัสวะเนสิโนทเสเตทัากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิน สมานามหาสมานามานุสามานุสุตมาคิทธาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูธิกาอาถาคูหัลโยเทวาเยจารุอิตาวาสิโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายะสัติโนทเสตเตสัทธากายาสเพนะนะตวันนิโนอิทินโตชุติมโตวนาวันโตยะสัตสิโนโมทามาณอพิการมูพิคุนางสมิติวนางสุกากรุมหาอาุณาอาคูเวคันาสาสหโอทาตะไคยหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขนาสธามมตาหาลคชา มิศกาจายัสสิโนฐานะยังอาคาปัจจุโนโยทิสาอภิวัสติทเสเตทัตทากายาสเพนะนัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโน โมทามนาอภิการมูพิคุณนางสมิติงว่านางเขมิยาตุสิตายามากัตกาจายัสสินโนสัพพิตกาลามาเสถาโชตินามาจาราสวาลิมานารติโนอาคูอาถาคูปารณิมิตาทเศเตสทากายาสัพเพนะนัตตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสินโนโมทามนาอภิการมูพิคุณนางสมิติงว่านางสัตเถเตเทวานิกายาสัพเพนะนัตตะวันิโนนามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยสติสาสหะปะวุฒาชาติมัทขีรังโอคตินะมนาสวังทักเขมูฆะตลังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพัมมาปัลมัตโตจ สันนังกุมาโลติสโจสจัตโสปาคาสมิติวันนางสหัส,สพ,พัมมะโลกาลนางมหาพัมมาพิติสติตอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสิโสทเศรษฐาอิสราอาคูปเจกาวะสวัตติโนเตสันจามัชโตอาคาหาลิโตปริวาลิโต เลจากสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมะเกมาลเสนตอภิกามิปัสสะกันนะหัสสะมันทิยังเอถะคันนะหัตทะพันธะถะลาเคนะพันธะมัทูโฮสมันตาปริวาเลถะมาวูมุนจิถะโกจินังอิติตถทามหาเสโนกันนะหเสนังอเปสยิปานินาตะละมาหจจะสรังกัตวานะเอระวังยะถาปาวุสโกเมโคธนยันโตสวิชุโกตถาโสดปจุทาวติสังกุโตอาศยังวเส ปัญจสัพพังอภินยายะวะวะคิตาวานะจักขูมาตโตอมตะยิสัทธาสาวเกเเจส,าสาเนระเตมาลเสนนาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโตเตจะอตัตตปะมะกะลุงสุตวาพุทธสัสสาสะาเานงวีตะราเคหิปะกามุงเนสังลงมัมปีอินชย,ยุงสัพเพวิชิตะสังฆามาพะยาติตายาสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติบทที่สิบเอ็ดบทสวดมังคลสุตตังอเสวนาจะภาลานังปฏิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตะมังปฏิรูปะเทสะวาโสจะบุพเพจจกตะปุญญาตาอัตตสัมมา ปณิทิจะเอตัมมังคละมุตตะมังพาหุสัจจันจติปัญจวินโยจสุสิกิโตสุภาสิตาจะยาวาจาเอตัมมังคละมุตตะมังมาตาปิตุอุปัฏฐานังปุตตะาลัสสังฆโหอนากุลาจะคำมันตาเอตัมมังคละมุตตะมังทานันจะธรรมะจริยาจะยาตการนันจะสังฆโหอนาวัชานิกรรมานิเอตัมมังคละมุตตะมังอารติวิรติปะปามัชปานาจะสัญโยโมอัปามาโทจะธรมเมสุเอตัมมังคละมุตตะมังคาราวนิวารโตจะสัตตุถีจะกตัญญุตากาเลนะธรรมะสาวนางเอตัมมังคละมุตตะมัง ขันติจัตโวะจัตสตาสมานานันจทัศนังกาเลนะธรรมะสากัจฉาเอตัมมังคละมุตตะมังตปโปจัพมะจริยันจอริยสัจจานัทสนังนิพานัสัจฉิจริยาจาเอตัมมังคละมุตตะมังพุทธะโลกะธรรมีหิจิตตังยัสนะก,กัมปติอโศกังวิรชังเขงมังเอตัมมังคละมุตตะมังเอตาทิสานิจตวานัสภัทธรรมะปราชิตาสัพพัทโสถิงคัจฉันติตันเต,นตสังมังคละมุตตะมันติบทที่สิบสองบทสวดรัตนปริศยังกินจิวิตังอิทาวาหูลังวาสัคเคสุวายังรัตนี รัตนังปณีตังนโนสมาอัตถตาคเตนะอิธรรมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติิหตุขยังวิราคังอมตตังปณีตังยัชคาสักยามุนีสมาหิโตนะเตนะธรรมเนะสมาติกิณิิอิธรรมปิธรรมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติิหตุยมพุทธเศสโถปริวันณีสุจริงสมาธิมานันตาริกัญญะมาหุสมาธนา เตนะสมโณวิชติอิธรรมปิธรรมเมรตระนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัชติโหตุเยปุคาลาอัฏฐสตังปัสสัทธาจัตตาลิเอตานิย,ยุคาณิโห,หติเตทักกิเนยาสุขัสสะสาวกาเอเตสุทิน,นานิมหัพลานิอิธรรมปิสังเครัตะนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะส,สุวัชติโหตุ เยสุปยุตตามนัสสาทันเหนะนิกามิโนโคตมสาสนามหิเตปฏิปตาอมตังวิไคหะรัฐามุธานิพุติงพุนชมานาอิธรรมปีสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนางกุลานางนวังนัตถิสัมภวังวิรัตตาจิตตายาติเกยพระวสงเตขีนะพิชาอวิรุณหิฉันธานิพันติทีรายถายัมปัติโปอิธรรมปีสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุบทที่สิบสามบทสวดธรรมบทสหสวัอัตตาฮาเวชิตังเสยโยยาจายังอิตลาปชาอัตตาทันตัสสะโปสัสสะโปสัสสะนิจจัง สัญญาตะจาริโน,โนเนวะเทโวะคันทพโณมาโลสหพมุนาชิตังอปชิตังกะยิราตถาลูปัสะชันตุโนโบทที่สิบสี่บทสวดเกตตาปุตสูตรภาสิตะมิทางเตนะพระคา,าวตาชาณา,าตาปัสตาอรหัตตาสัมมาสัมพุทเทนะเอทะตุมเหมาอนุตสะเวนะมาปะลัมมะปะลายมาปิติกิลายามาปิตะกัดสัมปะทาเนนะมาตักกะเหตุมานายะค่ะเหนะมาอากาละปลิวิตะเกนะมา ทิฏฐินิชานักขันติยามาพัพพะลูปะตายะมาสมาสัมมาโนโนคลุยะธาตุเมเหอัตตานาวาชเนยยาธาอิเมธรรมาอกุสลาอิเมธรรมาสาวาชอิเมธรรมาวินยุขรหิตาอิเมธรรมาสัมมาตาสมาทินาอหิตายะทถุขายะสังวัตติอัตตุเมเหปะชะเหยยยธายะธาตุมเหอัตตานาวาชเนยยาธาอิเมธรรมากุสลาอิเมธรรมาอนาวชาอิเมธรรมาวินยูปัสสัทธาอิเมธรรมาสัมมาตาสมาทินา นิตายะสุขายะสังวัตตันติอาฏาตุเมเหอุปะสัมปัชชะวิหะเลยยาถาติ